สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความเลอะเทอะของไอ้ไหลกันนิดหนึ่งดิฉันว่ามันเลอะเทอะมาก ความผิดคนอื่นเห็นชัดกระจักตาแต่ความผิดตัวเองตอแหลว่าไม่มีความผิดเรื่องมันจบแล้วไปฟังกันค่ะ ค่ะเมื่อวาน เห็นว่าทนายสมเกียรติบอกเช้าวันนี้เดี๋ยวประมาณเก้าโมงเดี๋ยวก็จะได้รู้กันดิฉันตื่นมาตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบสามของฝรั่งเศส มันก็น่าจะเลยเก้าโมงก็ยังไม่เห็นข่าวข่าวว่าจะมีการไปติดต่อทีนี้มันเรื่องมันอย่างนี้ตัวดิฉันเองนี่นะคะดิฉัน เชื่อว่า ปาฏิหาริย์มีจริงก็จริงแต่ตาม การปฏิบัติโดยทั่วไปรัฐต่อรัฐ มาฟ้องกันหมายถึงว่า ตัวคนร้องทุกข์เป็นรัฐตัวคนที่จะตัดสินว่าฟ้องไม่ฟ้องเป็นรัฐโอกาสที่รัฐต่อรัฐจะเอื้อกันมีสูงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะฟ้องไปก่อนแล้วก็ให้ศาลเป็นคนตัดสินมันก็จะมีสูงมากแม้ว่าในส่วนของดิฉันดิฉันมองว่า ไม่น่าจะมีความผิดทางอาญา น่าจะมีอย่างที่ทนายอัดสมเกียรติอธิบายไปชัดเจนมากก็คือหลายๆจุดมันเป็นความผิดทาง ผิดกฎระเบียบของกระทรวงมากกว่าที่จะผิดกฎหมายในพรบ ป่าไม้ ดิฉันมองอย่างนั้นนะคะทีนี้ในวันนี้เนื่องจากว่ามีการร้องขอความเป็นที่จริงเนี่ยนะคะ อัยการ จะต้องเรียกตัว ไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่เลื่อนมาอีกหนึ่งเดือนเพราะว่ามีการขอความเป็นธรรมซึ่งเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะไอ้คนที่บอกว่ามึงจะบ้าหรือมึงจะเอาตรงไหนไปขอความเป็นธรรม คนพวกนี้เป็นคนที่ มีอคติ รู้กฎหมาย แต่จะใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้น และที่เหลือก็ใช้น้ำลายใช้ความเหี้ยความเลวในการวิพากษ์วิจารณ์กัน มึงไปขอความเป็นธรรมได้ยังไงมึงอย่างงู้นมึงอย่างนี้มึงอย่างนั้นไอ้พวกที่กรีดเสียงเหล่านี้ทั้งๆที่ตัวเองก็มีความผิดลุกป่าเนี่ยยิ่งระยำหนักค่ะเดี๋ยวจะได้ยินไอ้คนระยำหนักเนี่ยเดี๋ยวจะได้ยิน ทีนี้ เอ่อมีความคิดกันว่าการขอความเป็นธรรมไปเนี่ยทางอัยการ สูงสุดหรืออัยการภาคไม่น่าที่จะมีเวลาไวขนาดนั้นอาจจะมีการขยายเวลา ไปอีก ทนายสมเกียรติถึงบอกว่าเดี๋ยวไปต้องไปรอดูว่าตกลงจะว่ายังไงนะคะเช้านี้ก็ยังไม่มีข่าวอะไรฉันตื่นมายังไม่เห็นข่าวแต่คลิปนี้เป็นคลิปเมื่อคืนของไอ้ไหลดิฉันอยากให้ดูความทุเรศ ของผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทุเรศอย่างเดียวนะคะคนที่สนับสนุนเขา ไม่ว่าจะเป็นนางเอื้อยนางน้องนางเจ็ดสิบเก้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนางแมวตาเพชร คนพวกนี้ไม่ใช่คนโง่ไม่ใช่คนไม่รู้กฎหมายแล้วก็รู้ว่าไอ้ไหลทำอะไรกับสวนยางน้อย แต่เงียบกริบ ในขณะที่ไอ้ไหลบอกว่าตัวเองไม่ผิดเรื่องสวนยางน้อย ทั้งที่ดิฉันยืนยันว่าดิฉันได้รับจดหมายจากทางป่าไม้ว่าอย่างไร คนระยำคนนี้ออกมาตะโกนว่าถ้าคดีพี่สาวตัวเองไม่ผิดเนี่ยทุกคนก็เอาสิไปทำกันได้หมดสิ มันเหมือนกันค่ะ ถ้าการที่คุณไปรุกที่ป่าตรงนั้นไม่มีใครมีสิทธิ์ทำกินอยู่ด้วยนะคะเห็นที่ข้างทางเอ้ยกูไปแล้วพาพ่อพาแม่ไปตัดหญ้า ไปกรานไม้ไปอะไรกันแล้วก็ปลูกต้นยางทุกคนก็ทำกันหมดสิ จริงไหมคะ
เอาอีหลี แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีความผิด ถ้าเกิดว่าเรื่องการลุกป่าไม่มีความผิด เคสของอีอีแรงนะ
ทำไมต้องเน้นเฉพาะเคสอีแรงคะ เคสลุกป่า ที่กกอกไม่ใช่มีเคสอีแรงเคสเดียวนะคะ แล้วเคสป่าแหว่งอีกสองที่ใหญ่กว่าอีกนะ แล้วขึ้นไปสูงกว่าอีกไม่เห็นมีใครพูดถึง อันนั้นไม่ลุกชาวบ้านทำมาหากินชาวบ้านอยู่สุจริต ในขณะที่ที่ที่สาวิตรีโดนปัญหาเนี่ย มันเป็นที่ที่อยู่ในแหล่งข้างเคียงสองข้าง ที่เขาก็ปลูกทำการเกษตรกัน ที่ข้างๆขุดสระ ทำไมไม่ผิด ที่สาวิตรีขุดสระบอกการขุดสระนี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผิดการขุดสระนี่ผิดมาก แล้วข้างๆทำไมไม่ผิดคะ ถ้าข้างๆไม่ผิด สาวิตรีก็ต้องไม่ผิดด้วยสิ ผิดตรงไหน
เคสของอีแรงนะดาวพลูโตก็จะเป็น case study ป่ะ อ๋อ การเอารถไมคโครมาขุดดิน ต่อหน้าต่อตามีหลักฐานมีภาพชัดเจน แล้วยังไม่มีความผิดอีก พวกเราก็ทำกันเลยครับพี่น้องเอ้ยขุดสระกันเลยค่ะ คนนี้ไปขายกันเลยค่ะ มันสิเป็นในสันเด็กครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าสังเกตดีๆผู้ชายคนนี้ก่อนจะแพ้คดีแพะนะคะ การพูดถึงเรื่อง ป่าเรื่องสวนหวายจะไม่รุนแรงขนาดนี้เพราะคิดว่าตัวเอง มีโอกาสจะชนะสาวิตรีได้บ้าง แต่พอคดีแพ้ก็แพ้ เอาเรื่องอะไรฉันก็ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นกกตูมใช้นงใช้นาดอะไรเงียบหมด โกรธ ออกมาตะเบงเสียงใส่อย่างนี้การไปขุดดินแม็กข้างๆเขาก็ขุดค่ะ ถามหน่อย ว่าทำไมข้างๆไม่ผิด แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อนุญาต ให้เข้าทำกิน เหมือนเหมือนกันความผิดของสาวิตรีมีอยู่ที่ว่าชื่อคนที่ได้รับอนุญาตคือคนหนึ่ง แต่สาวิตรีเข้าไปทำแทน ความผิดตรงนี้ มันมีอยู่แค่ในระเบียบของป่าไม้ สาวิตรีไม่ได้ลุกป่าเพราะที่ตรงนั้นมันไม่ได้เป็นป่าเต็มตัว แต่เป็นที่ผ่อนปรนให้คนเข้าไปใช้ประโยชน์ อยู่อาศัยทำกินได้ มันยังไม่ได้ กลายเป็นป่าไม้เต็มตัว ที่ด้านข้างก็แค่มาขุดดินเอาไว้เหมือนกันเอาดินไปขาย แล้ว ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น ถ้าที่ของสาวิตรีผิด หลายๆที่ตรงนั้นก็ผิด โดยเฉพาะที่ที่คุณไปซื้อมา อย่าบอกนะกูไม่ได้ซื้อกูไม่ได้นั่นมึงพูดเองกับปากว่ามีคนต้องการใช้เงินคุณมีทองแม่คุณมีทองเอาทองไปขายถ่ายรูปไว้เองออกมาประจานแม่ตัวเอง เอารูปออกมาเอง ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้เอง มีคลิปทุกอย่างเห็นชัด ถ้ากรณีของคุณคุณบอกคุณไม่ผิด คุณยังตอแหลว่าคุณไปรับจ้างตัดหญ้า แล้วไม่มีเลยพวกคุณอีแม่นอกไส้ของคุณก็ไม่มีใครพูดสักคนหนึ่งมันไม่ใช่นะลูกเงียบกริบกันหมดสนับสนุนหมดในขณะที่ฉัน ไม่ได้สนับสนุนสาวิตรีฉันยอมรับว่าสาวิตรีมีความผิด ในการสวมสิทธิ์แต่มันไม่ใช่ความผิด ตามพรบป่าไม้ มันเป็นความผิดตามกฎระเบียบของ กรมป่าไม้เท่านั้นเอง การยอมรับมันต่างกันเห็นไหมคะ ฉันมองไปตามตรงมองไปตามหลายคดีที่มีการ จนถึงเป็นฎีกาขึ้นมา กรณีแบบสาวิตรี แล้ว ศาลมองว่าไม่ได้เป็นการทำผิดกฎหมาย มีเยอะนะคะ ไปศึกษากันบ้างไม่ได้เอาแต่หลับหูหลับตาด่าอย่าง
เออ อีหลีพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าว่างเนี่ยกูจะไปฟังอยู่บนศาลไกฟงจริงๆนะว่าศาลจะว่ายังไง เออ
ไอ้เฮียนี่อยากขึ้นศาลมากเลยนะคะพรุ่งนี้ถ้าว่างๆเนี่ยกูจะไปฟังอยู่ศาลไคฟงนะว่าศาลจะว่ายังไง มึงนี่มันควายจริงๆข้อมูลไม่มีอะไรเลยคือไม่รู้เฮียอะไรเลยออกมานั่งพูดทำท่าเป็นเรื่องตลกแล้วก็ใช้การตะเบงเสียงอย่างเดียวศาลไคฟงพ่อมึงตายสิ อัยการยังไม่สั่งฟ้องเลย มันยังอยู่ในชั้นอัยการอัยการยังพิจารณาอยู่เขากำลังขอความเป็นธรรมอัยการยังไม่ได้ชี้มูลความผิด ว่ามีความผิดอย่างนี้อย่างนี้เสนสมควรสั่งฟ้องยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยมึงจะไปรีบไปรอศาลไคฟงทำไมรอไว้เดี๋ยวคดีมึงคดีสวนยางน้อยมึงมึงค่อยขึ้นศาลก็ได้ใจเย็นๆดูความคือพูดออกมาแล้วไม่ได้ คนอื่น รู้ว่าผิดอีก้อยรู้ว่าผิดก็เฉยนะไม่ติงนะเพราะถ้าติงเดี๋ยวถูกแหกกี่ ไอเวรนี่พอขึ้นขนาดนี้แล้วติงไม่ได้นะมึงพูดผิด มึงจะไปรอที่ศาลทำเหี้ยอะไรล่ะพ่อมึงไปอยู่บนศาลได้ยังไงถึงต้องไปรอพ่อมึงบนศาลเนี่ยใช่ไหมไหล เขาไม่ได้ไปศาลพรุ่งนี้เธอว่าไงจะไปศาลไคฟง พ่อมึงตาย
จริงๆแล้วเรื่องเรื่องพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ย มันก็จะผ่านเรื่องอัยการอัยการถ้ารวบรวมสำนวนเสร็จแล้วก็จะไปส่งศาลศาลก็จะพิก็จะลงความเห็นว่า ประทับเป็นคดีถ้าเป็นคดีเสร็จปั๊บรับเรื่องเป็นคดีเสร็จปั๊บ เอออีแรงก็จะต้องทำเรื่องประกันตัว มันก็ประมาณนั้นแหละ กูไม่ได้เรียนกฎหมายมาดอกล้านแต่กูรู้ว่ามันจะทำยังไง
ไม่มีกฎระเบียบข้อไหนว่าไปพบอัยการและอัยการจะต้องนำส่งศาลเลย อัยการจะแจ้ง ฟ้องไม่ฟ้องอะไรยังไง ส่วนการนำส่งศาลเนี่ยแล้วแต่ว่าถ้าวันนั้นสะดวกก็ไปเลย ถ้าไม่สะดวกไม่พร้อมก็นัด นำส่งศาลวันอื่นได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปพบอัยการแล้วจะต้องเตรียมประกันตรงประกันตัวอะไรอย่างที่ร่ำลือกันไปอีกอย่างหนึ่งนะคะคดีนี้ ถ้าสมมติอัยการสั่งฟ้องจริงๆดิฉันมั่นใจว่าการประกันตัวเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ใช้การสาบานตน การปล่อยตัวชั่วคราวไม่ต้องวางประกันน่าจะใช้การสาบานตนได้เพราะสาวิตรีเป็นคนท้องที่ที่นั่นมีคดีใหญ่อยู่ที่นั่น ไม่มีทางที่จะหลบหนีไปไหน คำพิพากษาอุทธรณ์ยังไม่ออกสาวิตรีไม่มีทางที่จะหลบหนีไปไหน ไม่ได้มีท่าทีจะหลบหนีทั้งนั้นลูกสาวก็อยู่ตรงนั้น บ้านสองหลังกำลังสร้าง ก็อยู่ในพื้นที่นั้นเพราะฉะนั้นเรื่องหลบหนีมันคงไม่มีหรอกค่ะ ไม่จำเป็นไม่น่าจะจำเป็นต้องใช้เงินประกัน แต่ใช้คำพูดตัวเองยืนยันในขณะที่คนกลับกรอกคนสันดานเหี้ยอย่างไอ้ไหลเนี่ย ถ้าต้องประกันตัวขึ้นมาดิฉันว่า ต้องใช้สินทรัพย์เยอะนะคะ เพราะคนคนนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเร็วๆเหี้ยๆต่อไปหรือเปล่าเพราะเขาสามารถทำได้หมดคนคนนี้ ไม่มีความละอายต่อบาป ไม่เกรงใจฟ้าไม่อับอายดินไม่สนใจใครทั้งนั้นพ่อแม่จะอยู่ข้างๆอยู่ตรงไหนจะพูดจาหยาบคายจะปล่อยหีปล่อยควยปล่อยออกมาได้หมดค่ะ เพราะว่ารู้ว่าพอปล่อยปุ๊บแม่ชอบแม่นั่งขำ
เออ มึงจะไปร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยนะคะขอความเป็นธรรมมันคือการแกล้งนะคะคือการแกล้งของไม่เป็นธรรมเนี่ยนะคะ ทุย อ่า มึงจะมาขอความเป็นธรรมหาที่แตกยัง
เป็นสิทธิ์ค่ะจะถงจะถุยจะซี่แตกอย่างที่คุณโกรธอยู่เพราะว่าคุณรู้ว่าเขาขอไปแล้ว และเขาก็ยื่นขอ จนมีการขยายเวลาไอ้พวกที่ออกมากิ้วกิ้วเก้าเก้าอุ้ยรู้แล้วเอกสารหลุดเอกสารหลุดนี่ระวังนะคะ เพราะว่าจริงๆการนัดเนี่ยเขานัดตั้งแต่เดือนกุมภา แล้วพอมีการยื่นขอความเป็นธรรม ทางอัยการ ก็เลยขยายเวลาการนัดออกมา เป็นเดือนยี่สิบแปดมีนา ทีนี้ใหม่ชาละวันเนี่ยตอนแรกเรื่องเนี้ย ดิฉันรู้ตั้งนานแล้วไม่ได้พูดอะไร ว่านัดเนี่ยไม่ใช่เป็นกุมภาและเป็นมีนา แต่ทุกคนก็เงียบๆกันไว้อยู่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเวลาเราก็ไปเราไปอยู่แล้วตามที่ศาลสาวิตรีบอกเขาไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่ามันเพิ่งมี ช่องใหม่ชาละวันที่เอาออกมาเปิดว่าเนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดคือหลังจากที่ นาทีกับไอ้ บุมน้อยไปที่ป่าไม้เรื่องไอ้ยี่สิบแปดนี่ก็ออกมาคือน่าจะเพิ่งไปรู้ว่าเนี่ยแหละมีการอัยการนัดอันนี้แล้วก็มีคนบางคน มีเอกสารออกมาอวดไหมว่าจะอันนี้หมดเอกสารนั้นได้มาจากใครเอกสารที่อัยการนัด ผู้ถูกกล่าวหาไปพบ ได้มาจากใคร ไปป่าไม้แล้วมีเอกสารอันนั้นมาเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนไหนให้ เอกสารนั้นจ่าหน้าถึงใคร มีการ ให้เอกสารเพื่อให้อีกคนเอาไปประจานเพื่ออะไรหรือเปล่า มีความสนิทสนมอะไรบางอย่างกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้หัวหน้าบางคนที่ลงพื้นที่ตรวจหรือเปล่า อันนี้ระวังนะคะ ว่ามันจะเป็นดาบที่ย้อนกลับไปฟันคอพวกคุณ จำคดีชัยนาทได้ไหมคะ ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยแต่มีอวตารตัวหนึ่ง เอาซองจดหมาย ที่จริงๆควรจะต้องอยู่ในมือตำรวจแล้วก็ส่งถึงตำรวจเพื่อ เอาไปยื่นให้ กับทางผู้ถูกกล่าวหา แต่ปรากฏว่า คนที่ถูกกล่าวหาถูกเรียกตัวจากตำรวจไปพบ รู้เรื่องทีหลังอวตารตัวหนึ่งใครเป็นคนเอาออกมา ไอ้การเอาอะไรอย่างนี้ออกมาแล้วก็มาอวดว่ากูรู้เต็มคาราเบลระวังจะทำให้พวกสีกากีเด้งนะคะ
ไปขุดสระ มันจะมาขอความเป็นน้ำมันได้แดงนัง ไปขุดสระ ไลฟ์สดหาประแสงของงานอะไรจ๊ะ เกิดขึ้นอะไรนั่นพื้นทุกคนนะคะเราขุดสระด้วยค่ะทุกคนไลฟ์สดค่ะตรงนี้นะคะต้องมีเงินอีกเยอะนะคะปลูกค่ะปลูกฝ่ายนะคะเลย มึงจะมาใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการได้ยังไงมึงไลฟ์สดตลอดเลย เออหาเป็นอย่างนั้นพี่น้องเลย
ไหลไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยเนาะ ไปตัดหญ้า ไลฟ์สดกันตั้งสองคน ทั้งอีต่ายทั้งมึงนั่นแหละถ่ายเห็นหมดว่าใครไปร่วมตัดหญ้าด้วย แค่การตัดหญ้าที่ตรงนั้นเป็นที่ป่าก็เป็นการลุกป่านะคะสันแหลนพากันไปตัดทำไม จะโดนทั้งตระกูลโคตรเง่าสักหลาดนะคะเข้าไปบุกรุกอย่างนั้นน่ะ สันแหลนถ่ายคลิปไว้เองหมดลืมแล้วเหรอคะสวนยางน้อยตัวเองถ่ายคลิปอะไรไว้บ้าง ย้อนให้ดู ทั้งหมดพวกเนี้ย ถ่ายไว้เองใช่หรือเปล่า มาดูความเสียหายมาดูสวนยางนะแต่มาตัดหญ้าสวนยาง มีภาพมีคลิปมีเสียงครบหมด และภาพเนี้ยตอไม้สองอันที่เขายึดไปไว้ที่เต่างอยเนี่ย ใช่อันนี้ไหม ถ่ายไว้เองหรือเปล่า ไอ้ตอไม้แต่ละตอแต่ละตอเนี่ยแม่ตัวเองเล็งถ่ายไว้เองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการออกมานั่งวีดไว้กระตู้วูด่าอย่างนู้นอย่างนี้มึงทำเองนู่นนี่คุณก็ทำอันนี้คือความควายนะคะสาวิตรีพลาดถ่ายคลิปเอาไว้ ไอ้ไหลก็เห็นอยู่แล้วก็รู้อยู่เพราะตัวเองบอกว่าตัวเองรู้เห็นอยู่ตรงนั้นว่ามันเป็นความผิดแต่ถึงเวลาพอตัวเอง ไปทำบ้าง อดไม่ได้คือคนมันอยากจะอวดอุ้ยฉันมีที่ติดถนนนะอุ้ยฉันอุ้ยที่ตรงนี้สวยมากเลยถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้หมดค่ะ ควายไหมล่ะ เห็นสันดานคนระยำแบบนี้นะคะที่ตัวเองทำไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดโกหกทุกคนฉันไม่ได้ทำฉันไปรับจ้างตอแหลมากและอีแก่ในนั้นก็พร้อมจะเชื่อกันหมดเนี่ยนะคะ ดิฉันคิดว่าจะไม่ไปตามอะไรแล้วในตอนแรกให้เจ้าหน้าที่ทำไปเดี๋ยวคงต้อง ตามเรียนถามคงต้องไปเรียนถามตรงๆว่าตกลงเนี่ย ไปร้องทุกข์ไว้ ได้กล่าวโทษใครหรือไม่ในเมื่อมีหลักฐานชัดเจนแล้วทำไมบุคคลคนนั้น ออกมาประกาศว่าคดีจบแล้วเขาไม่ผิดเขาไม่นั่นไม่นี่ออกมาประกาศว่าโทรไปเคลียร์กับทางป่าไม้หกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะ เข้าไปถามส่งจดหมายไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่มีภาพอยู่ที่เห็นอยู่เนี่ยที่แปลงนี้แปลงนี้ตามพิกัดนี้เข้าไปทำตรงนี้เขาถึงบอกว่าเรื่องมันจบแล้วเขาแค่ไปรับจ้าง ทั้งทั้งที่มีคลิป ร้าอยู่ เดี๋ยวดิฉันจัดต่อค่ะ
มึงตกมาเมื่อไรกูไปจีมึงเมื่อนั้นน่ะ ผมเชื่อตรงๆนะว่า ผมเชื่อจริงๆว่า เรื่องป่าไม้มันมีมูลแน่นอน ทำไมถึงมีการส่งฟ้อง นะครับ จะบอกไม่มีการร้องเรียนกันกงกันแกล้งก็ตาม สำคัญอย่างหนึ่ง การจะกลั่นแกล้งไม่กลั่นแกล้ง มันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น มันเกี่ยวกับมึงเอารถแมคโครไปขุดดินทำไม ปัญหามันตรงนั้น ไอ้ล้าน บักฮามึงมึงต้องเอา มึงต้องตอบว่า ลูกความของมึงอยู่ณดาวพลูโตเนี่ย เอารถแมคโครไปขุดสระหาพระแสงของเงาอะไรอ่ะ
ไอ้ไหล ที่มึงกับที่ตรงสนไว้เหมือนกัน คือมีสิทธิ์ทำกินมึงก็เอารถแมคโครมาขุดสระเหมือนกัน จริงไหมเพราะฉะนั้นสาวิตรีเอารถแมคโครไปขุดสระมันผิดตรงไหนถ้าเขา หุ้นส่วนกัน ลงทุนด้วยกัน คนหนึ่งมีดินแต่ฉันไม่มีปัญญาทำ คนหนึ่งมีปัญญาทำแต่ไม่มีดินเอาอย่างนี้ไหมเราเป็นญาติกัน มาทำด้วยกันแบ่งกันผิดไหม ผิดไหม ตรงนี้ผิดไหม ลองคิดดูดีๆมึงก็ขุดสระ สวนข้างๆไม่มีการทำอะไรเลยก็ขุดสระเหมือนกันทำไมไม่ผิด ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะพูดจะพิจารณาอะไรถ้าคุณพูดด้วยความซื่อสัตย์มากกว่านี้มันคงน่าฟังอยู่กับพูดแบบดื้อด้าน คิดแต่จะเอาความผิดให้เขาอย่างเดียว ถ้าคุณ พูดตรงๆแล้วก็นั่งชี้ให้เห็น เราอาจจะเห็นความผิดของสาวิตรีได้มากขึ้น ว่าเออมันไม่ใช่การสวมสิทธิ์ ธรรมดาแล้วนะ ถ้าคุณมีหลักฐานอะไรอย่างอื่นมาชี้ว่ามันไม่ใช่แค่การเขาไปลงทุนร่วมกันสวมสิทธิ์ธรรมดา มีหลักฐานมาสิ แล้วที่สำคัญก็คือว่า เจ้าหน้าที่ เวลาเขาฟ้องเขาฟ้องรวมๆมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นการมีการฟ้องก็คือว่าคือเข้าไปทำโดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้จุดนี้เป็นจุดที่จริง เพราะว่าชื่อของคนที่ได้รับอนุญาตมันไม่ใช่สาวิตรีแต่ที่ตรงนั้นมันใช่ป่าไหม มันเป็นอะไรที่อนุโลมอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่า ตรงเนี้ยต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นหน้าที่คือปล่อยให้อัยการเขาจัดการ ไม่ต้องมานั่งด่าเองเพราะที่คุณด่าสิ่งที่คุณทำได้ทั้งหมดก็คือเป็นการทำคอนเทนต์แล้วที่ทุเรศมากก็คือคุณมาด่าพี่สาวลูกป่านั่นนี่นู่น สิ่งที่คุณทำมันไม่ต่างกันแต่คุณบอกว่าคุณไม่ผิด คุณแค่ไปรับจ้าง ตรงนี้แหละที่มันเหมือนกันเด๊ะๆถ้าพี่สาวคุณก็บอกเหมือนกันว่าเราแค่ลงทุนร่วมกันทำได้ไหม และที่สำคัญก็คือคุณบอกว่าคุณไปรับจ้างแต่ที่นั้นคุณไปรับจ้างใครในเมื่อมันไม่มีเจ้าของแต่ที่ยงสาวิตรีมันมีเจ้าของมีคนได้สิทธิ์ และเขาก็ได้คุยกับตำรวจแล้วว่าเขาไม่ได้ทิ้งร้างเพียงแต่เขาไม่มีปัญญาทำไปอยู่ไกลสุขภาพด้วยก็เลยคุยกันว่าเราทำร่วมกันไหมแล้วแบ่งกันดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆตรงนั้นนั่นแหละ สำคัญแต่คุณคุณไปรับจ้างใคร
มึงถือสิทธิ์อะไรเอารถไมคโครไปขุด เอาไปขุดสระ ได้รับอนุญาตจากองค์กร นาดาวพุทธเหรอดูกูถามหน่อยดิ ถืออภิสิทธิ์อะไรเอารถไมคโครไปขุดดิน มึงจะมาร้องเรียนความเป็นธรรมเหรอถ้ามึงมีใครสักคนทำแบบนี้ ก็ต้องบุกกันชัดเจน เราจะเอาแบบหาเสียงไหมครับพี่น้อง เอาแบบปลาใสไหม ได้เลยนะได้นะได้หมดนะจะเอาณัฐวุฒิใสเกลือเลย <laughs> ได้หมดนะ เริ่ม เริ่มได้กินแมลงไปสักตัวหนึ่งเริ่มเริ่ม เริ่มมีแรงไหม นี่ก็ต้องเอาให้ชัดเจน ก็ต้องพูดให้ชัดเจน คนที่เขาเป็น เอฟ ซี ประชาชนเขาจะได้เก็ตไง จะมาคลุมเครือนู่นนั่นนี่ไม่ได้ ถ้าคนคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง ที่สามารถเอารถแมคโครไปขุดสระขุดดินโดยที่ไม่ผิดกฎหมายเลย มึงจะไปขุดตอไม้หาประแสงของเงาอะไรก็แล้วแต่หัวปอดมึง แต่ที่สำคัญก็คือว่าที่ตรงนั้นมีการซื้อขายจริงไม่จริงอะไรแล้วแต่หัวปอดพวกมึง สำคัญคือรถแมคโครไปขุดสระ รถแมคโครไปขุดสระตรงนั้นมึงจะบอกว่าขุดเป็นที่พึ่งที่ลึกเป็นสาธารณะมึงเหรอไอสัตว์
นั่นน่ะสิคะถ้าแม่แม่หลายคนทำแบบแม่คุณทำแบบนางสมควร เอาทองในคอให้ลูกไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อที่ป่า ถ้าแม่ทุกคนทำแบบนี้แล้วบอกว่าไม่ผิด ประเทศไทยคงชิบหายมั้งคะ ใช่ไหมยายสมควร ยายสมควรยืนยันได้ไหมว่า ให้ลูกชายเอาทองในคอไปขายแล้วก็ไปนับเงินกันซื้อขายที่ป่า พอเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาก็เดินข้ามถนนไปขู่เขาหรือเปล่า อันนี้ที่ฉันถามนะคะว่าได้ทำไหม ถ้าแม่ทุกคนทำอย่างยายสมควรเนี่ยโอ๊ยลูกอยากได้ที่ติดถนนตรงนี้เออเอาทองไปขายลูกไปแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเราไปบุกรุกกันไม่ผิดไม่ผิดถ้าถูกจับได้ก็บอกว่าโอ๊ยเราแค่รับจ้าง ทั้งที่ถ่ายทำอุ้ยเดี๋ยวจะปลูกตรงนี้เท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวโอ้ยอะไรเดี๋ยวจะไปแจ้งจับ จี พี เอส แล้วก็จะไปแจ้งเข้ากระบวนการชมรมปลูกยางเพื่อจะได้เงินชดเชยนั่นโน่นนี่คุยกันสารพัดที่จะคุยกันอุ้ยสวนนาแตสวนยางนาแตมีสองที่คำพูดพวกนี้ชัดเจนนะคะ ถ้าแม่ทุกคนเอาทองไปขายให้ลูกเอาเงินไปซื้อที่ป่า ชิบหายไหมครับประเทศชาติ